ลงทุนขนาดนี้มีจำนวนห้องเท่านี้ คือมันมีสูตรอยู่อะสูตรของโรงแรมเนี่ยนะใช่ไหมมัน fees ไม่ fees เนี่ยมันไม่อยู่แล้วตายตัวเป็น template แต่เขาไม่ได้คิดว่ามันมีไอ้ wellness นี่อยู่ด้วยไง
อืม
ไอ้ wellness element เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ตัวเลขมันแปรเปลี่ยนไป
แสดงว่าคุณพ่อท่านเห็น คุณบุญชูท่านเห็นตรงนี้
อืม เห็น
อืมอืม
เห็นคนอื่นไม่เห็นไง
ครับธุรกิจของชีวาศรมเนี่ยยังมองว่ามันไม่ฟีสอยู่เหมือนเดิมไหมครับ
มันชักคิดแล้วเราว่าเอ๊ะมันน่าจะมีนะคนที่สนใจใช่ไหมมีใครมาท่านก็คิดว่าจากที่เคยไปดูนะงานต่างประเทศมาเนี่ยที่โน่นเขามีลูกค้าประจำคนถือว่าเป็นเรื่องที่อะไรอะปกติอะคือเขาเข้าใจเรื่อง wellness ก็เลยเริ่มออกไปทางตะวันตกไปทางยุโรปเริ่มเปิดตัวแต่ก็หลังจากนั้นเนี่ยพอพอเริ่มทำการตลาดไปตะวันตกโดยการมีตัวแทนนะทีนี้ก็ต่างชาติก็เริ่มมากันแล้วก็ไปบอกกันปากต่อปากคุณบุญชูมีนโยบายว่าไม่โฆษณาจะให้เนี่ยคนคุยกันปากต่อปากมันเป็นการ convince กันอย่างอย่างหนักแน่นกว่า
ของดีเขาจะบอกกันปากต่อปากเอง
แกพูดอยู่นะว่า build the best and they will come จุดพลิกผันก็คือตอนต้มยำกุ้งเนี่ยชีวาศรมยังมีหนี้กับธนาคารอยู่ผมจำได้ว่าเรทที่ธนาคารคิดเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ธนาคารบอกว่าคุณบุญชูทำไมคุณไม่ลดภาระดอกเบี้ยเราจะจัดโลนเป็น ยู เอส ดอลลาร์มาให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาส่วนต่างเจ็ดคนส่วนใหญ่ก็บอกโอเคไหม
โอ้โหมันได้ลดดอกเบี้ยต้องเยอะ
อืมคุณบุญชูไม่โอเคบอกไม่ผมจะเก็บหนี้ผมไว้เป็นเงินบาทผมไม่สนใจจะเปลี่ยนเป็นสกุลเงินดอลลาร์หกเดือนหลังจากนั้นเนี่ยต้มยำกุ้งเกิดเนี่ยเราเงินบาทเนี่ยมันตกไปเป็นห้าสิบห้าใช่ไหมต่อดอลลาร์เนี่ย
ครับ
แต่ในขณะนั้นเนี่ยคุณบุญชูเนี่ยนะขายชีวาศรมเป็น ยู เอส ดอลลาร์
อ๋อเพราะขายชาวต่างชาติขายเป็น ยู เอส อ่า
มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกือบเท่าตัวฮะ
เออสมมติว่าขายที่ สองพัน ดอลลาร์
อืมอืม
แต่เมื่อก่อนได้ได้ ห้าหมื่น อ่า สองพัน ดอลทีนี้กลายเป็นแสนหนึ่ง
ขึ้นเลยรายได้ขึ้นเลยเพราะว่าการอ่านตลาดของคุณบุญชู